สำหรับใครที่มีความไม่มั่นใจ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นได้ยังไง แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าความมั่นใจอ่ะมันคืออะไร เขาบอกว่าความมั่นใจอ่ะคือการแบบว่า move จาก เอ่อความคิดก็คือแบบคิดในหัวว่าแบบฉันจะทำในอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็กลายเป็นเราแบบเราไปทำเลยอ่ะเออคือการแบบว่า move จาก ไอคิดเนี่ยไปทำแล้วก็ความยอมที่จะแบบว่าล้มเหลว หรือว่าการ เออ ยอมยินยอมที่จะลองอะไรใหม่ๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ความมั่นใจก็คือความแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไร เขาบอกว่าความมั่นใจอ่ะมันก็คือ skill อย่างหนึ่งที่สามารถฝึกฝนได้ ไม่ใช่แบบว่าเราเกิดมาแล้วแบบเราเกิดมาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆอ่ะมันสามารถฝึกฝนได้เหมือนเราแบบว่าฝึกภาษาอังกฤษหรือว่าฝึก Excel หรือฝึกตัดต่ออะไรทั้งหลายอ่ะคือเราสามารถฝึกความมั่นใจได้ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนอ่ะคิดผิดว่าเอ้ยความมั่นใจอ่ะมันเป็นเกิดมาแล้วก็เป็นอย่างนั้นเลยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่พันธุกรรมนะคะ มันคือเป็น skill อย่างหนึ่งที่เราสามารถฝึกฝนได้แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตมันดีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเหตุผลที่หลายๆคนน่ะไม่มั่นใจว่าจะทำนู่นทำนี่เนี่ยสมองของเราเนี่ยมันจะปกป้องเราอยู่ตลอดเวลาคือมันสร้างมาเพื่อปกป้องเราเอออะไรที่เราทำแล้วมันจะน่ากลัวหรือว่ามันจะแบบว่ามันยากเออมันก็จะแบบมันจะหยุดเราทันทีอีสมองนี่มันจะแบบรักเรามากเออมันจะรักเรามากมันเหมือนพ่อแม่ที่ spoil เราตลอดมันก็จะหยุดไม่ต้องทำไม่ต้องทำแบบนี้เดี๋ยวอาจจะแบบว่ามีคนมาว่าลูกนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันจะบอกว่าเออเราไม่ต้องทำอ่ะดีแล้วอยู่เฉยๆไปโดยสมองเนี่ยมันจะแบบว่าทำให้ความเสี่ยงอ่ะมันดูเพิ่มมากขึ้นมัน จะขยาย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 ไปเรื่อยๆอ่ะโดยที่พอเราเห็นแล้วว่าโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆอ่ะคือแบบความเสี่ยงมีเท่านี้แต่แบบอีสมองขยายไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์และจนเราไม่กล้าทำอะไรเลยอ่ะแบบเดี๋ยวแบบล้มมันไม่ใช่ล้มบนฟุ้งนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวไงเราก็แบบไม่กล้าทำแต่ว่า Mel Robbins หรือว่านักเขียนคนเนี้ยที่เขียนเรื่อง five second rule อันนี้เอามาจากเขานะคะก็เขาบอกว่าวิธีการที่เราจะ เออไปจากความคิดเนี่ยแล้วก็ไปทำเนี่ยเออเราจะทำยังไงมันจะมีอยู่แบบนี้ทุกคนคือเขาบอกว่าความมั่นใจอ่ะคือการที่เราอ่ะต้องไปถึงการกระทำให้ได้ใช่ไหมเออโดยที่แบบไม่ได้อยู่แค่ความคิดเขาบอกว่าให้เราอ่ะนับห้าวินาทีก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วไปทำอะไรที่เราอยากทำเลย คือถ้าถ้าเกินกว่านั้นอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะเริ่มอ่ะสมมติว่าเขาให้หน้าต่างเราอ่ะกระโดดแล้วนะไฟไหม้บ้านแล้วนะเอออีกห้าวินาทีนะถ้าไม่ทำอ่ะก็คือจบเออเขาจะสมองจะให้เวลาเราแบบว่าคิดเองห้าวินาทีหรือบางคนอาจจะน้อยกว่านั้นแล้วแต่คนแต่ว่า Mel Robbins เนี่ยเขาบอกว่าห้าวินาทีก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นนะถ้าคุณไม่ทำนะสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะมันจะเกิดอาการแบบว่ามีข้อแม้ข้ออ้างความคิดนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นทำให้ปลายฝันของเราเนี่ยมันก็จะไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดเพราะว่ามันจะมีกำแพงเมืองจีนตั้งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วความกังวลเนี่ยมันก็คือการคิดวนโดยที่เราไม่รู้ตัวมันจะแบบบืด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 อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแต่เราคิดว่ามันเป็นตัวเราจริงๆมันก็คือนิสัยอย่างหนึ่งซึ่งเวลาที่เราจะเลิกกังวลเนี่ยหรือว่าเราจะทำอะไรสักอย่างอ่ะคือเราต้องแบบห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วแบบวืดออกไปจากนิสัยนี้เลยคือไปทำอย่างอื่นเออไปทำสิ่งที่เราคิดว่าเออเราควรจะทำอะไรแบบนี้ นอกจากนั้นผลสุดท้ายเนี่ยถ้าเราสามารถเพิ่ม skill ความมั่นใจของตัวเองได้อะเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรตัดสินใจใหม่อะชีวิตเราอะมันมันคือเป็นแบบว่าเต็มไปด้วยการตัดสินใจเล็กๆอะเออคือถ้าสมมติเราห้าสี่สามสองหนึ่งเราเราตัดสินใจถูกอย่างเงี้ยชีวิตมันจะเริ่มมาถูกทางอะแล้วมันจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้น เออห้าสี่สามสองหนึ่งออกกำลังกายห้าสี่สามสองหนึ่งเออเขียนหนังสือเลยเขียนหนังสืออะไรแบบนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่า สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนสำเร็จกับคนทั่วไปอ่ะคือคนทั่วไปอ่ะจะยังยังคิดอยู่อ่ะเออยังคิดอยู่ว่าจะทำไม่ทำอ่ะคิดนานเกินไงคิดนานเกินไม่ได้ทำส่วนคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะมีอย่างหนึ่งคือเขาอ่ะฝึก skill การแบบลังเลสงสัยอ่ะเออคือเขาจะแบบว่า ไม่ค่อยแบบลังเลสงสัยมากคือเขาจะทำเลยแล้วเขาก็จะเชื่อในตัวเองเขาจะไม่แบบเดี๋ยวค่อยความฝันได้ตายลงไปแล้วค่ะ <laughs> อะไรประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็หมดไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมไปห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วทำอะไรสักอย่างเลยถึงแม้จะกลัวแค่ไหนหรือว่าไม่พร้อมแค่ไหนก็ห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็ไปด้วยคำคมของไนกี้ว่า just do it ไปเลยนะคะก็ขอบคุณคุณ Mel Robbins มากๆที่เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นไอเดียที่ work มากๆถ้าใครชอบข้อคิดดีๆจากหนังสือนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Araya Story นะคะแล้วก็ YouTube Araya Psk ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็แชร์ต่อไปนะคะโอเคบ๊ายบาย